สวัสดีครับ ด้านขวามือของพงครับ อุปกรณ์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะอันนี้ครับ หลายๆคนอาจจะกำลังแบบว่ามองหาอยู่ หลายๆคนก็มีใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วหลายๆคนก็อาจจะกำลังหาข้อมูลอยู่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายแบรนด์ในไทยเนาะ แต่ว่าวันนี้ที่พงอยากจะทำวิดีโอ เพราะว่าตัวนี้ครับเป็นแบรนด์น้องใหม่ชื่อว่าโมวานะ แล้วก็โมวาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีดีไซน์สวยงามมาก แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ผมคิดว่ามันล้ำมาก ล้ำกว่าทุกแบรนด์ที่ขายในไทยตอนนี้ผมกล้าพูดอย่างนี้ครับ คือมันช่วยให้เราเนี่ยทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็มีฟีเจอร์ที่มันแบบว่าเรานึกไม่ถึงอะว่าไอ้รุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบันน่ะมันจะมีอะไรเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ครับ คือพงเนี่ยก็รีวิวมาหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ของเพื่อนๆที่พงมีเนี่ยหลายๆรุ่นเหมือนกัน เวลาไปบ้านเพื่อนๆพงก็ลองใช้ครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยมันก็น่าจะดีที่สุดแบบไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าพอได้ลองจับ MOVA X4 Pro ตัวเนี้ยกลับรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างเขาก็คิดออกมาได้ดูดีอะแล้วก็แบบมันเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆ แต่มันทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายจริงๆครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับว่า MOVA X4 Pro ตัวเนี้ยมันดียังไงนะ แล้วก็ราคาเปิดตัวเนี่ยแค่ 20,000 ต้นๆเอง พอได้ยินราคาเปิดตัว 20,000 ต้นๆ ก็อาจจะมีคนคิดว่ามันก็ราคาสูง บางคนก็อาจจะบอกว่าอ่ะมันก็น่าสนใจ แต่เอาเป็นว่าความสามารถของเพื่อนๆในการหาซื้อจะได้โค้ดส่วนลดหาซื้อได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่ความสามารถนะครับ แต่ว่าความสามารถของพงก็คือพงเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่า MOVA X4 Pro ตัวนี้ดียังไงครับ อย่างแรกเลยคือเทคโนโลยีมันสุดจัดจริงๆครับ เวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะแบบนี้มันต่างจากพวก robot ยังไงอ่ะผมขอเรียกว่าไม้ม็อบแล้วกันนะ แต่เป็นไม้ม็อบแบบอัจฉริยะนะครับ ไม้ม็อบแบบนี้มันต่างจาก robot ยังไง robot เนี่ยมันจะทำความสะอาดแบบดูดฝุ่นถูพื้น แต่ว่ามันต้อง mapping ตัวห้องก่อนนะครับ แต่ว่าแบบนี้มันดีตรงที่เราเอาไปใช้ในพื้นที่ไหนก็ได้ เราไม่ต้องแบบว่า mapping ตัวแผนที่ก่อน มาถึงเราเสียบปลั๊กชาร์จแบตจริงๆไม่ต้องชาร์จแบตหรอก ถ้าเกิดมันมีแบตอยู่แล้ว มาถึงเราใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างกันในข้อแรก อย่างที่2ครับคือตัวม็อบแบบนี้นะครับ หรือว่าตัวแท่งตัวอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะเรียก มันสามารถทำความสะอาดพวกคราบหนักๆได้ ดูดของเหลวได้ด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีครับ สมมุติว่าเราเนี่ยตั้งเวลาทำความสะอาดหุ่นยนต์ไว้ แล้วเกิดมีสัตว์เลี้ยงของเรา เกิดแบบว่าน้องหมาน้องแมวมีไปฉี่ตรงบริเวณพื้นห้องครับ หุ่นยนต์เนี่ยวิ่งไปนะครับ ถูพื้นเรียบร้อยครับ ก็จะได้ตัวปัสสาวะน้องหมาน้องแมวเนี่ยกระจายไปทั่วห้อง แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้แน่นอนครับ มันคงตั้งเวลาทำความสะอาดไม่ได้ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะดูดทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในตัวเครื่องได้เลย สะอาดเลยครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะ เพราะว่าเขามีฟังก์ชันที่เรียกว่า Hot Mop Spray นะครับ หรืออาจจะเรียกว่า Hot Spray ก็ได้ก็คือการพ่นน้ำที่ความร้อน 80 องศา ออกไปก่อนที่ไปอยู่หน้าม็อบนะครับ แล้วก็ค่อยทำความสะอาด ตรงนี้มันจะช่วยฆ่าแบคทีเรียลดการเกิดกลิ่นต่างๆ แล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยครับ เราอาจจะพ่นตัว hot spray เนี่ยทิ้งไว้สักประมาณ 8-10 วินาที เพื่อให้มันทำการฆ่าเชื้อ แล้วก็จัดการพวกคราบสกปรกฝังแน่นก่อนที่มันแห้งๆแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่อยจัดการถูปืดไปเลย ก็เรียกว่าทำให้เราเนี่ยทำความสะอาดบ้านได้ง่ายมากๆ แล้วก็การใช้ hot spray เนี่ยเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ มันก็จะมีลำแสงสีเขียวๆออกมาด้วยทำให้เราเนี่ยเห็นคราบสกปรกได้ง่ายขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงพื้นที่ที่มันไม่ค่อยมีแสงสว่าง ก็จะได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นครับ เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่โมว่าใส่มาให้ในเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีแบบว่ารายละเอียด detail อีกหลายๆอย่าง เดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่นเลยบอกก่อนเลยว่าเขาเนี่ยมีความพรีเมียมมากครับ เวลาที่เราแกะตัวเครื่องออกมาเนี่ยตรงพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวใสๆนะครับเขาก็จะป้องกันการเกิดรอยจากตั้งแต่โรงงานมาจนถึงมือเราเนี่ยเขาจะมีพลาสติกแบบนี้นะครับหุ้มมาให้แบบว่าในทุกๆส่วนที่เป็นใสๆเลยเนี่ย ผมก็เพิ่งมาแกะตรงนี้ในบางชิ้นเท่านั้นเองครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นครับว่าเขาเนี่ยดูแลใส่ใจนะครับ อยากให้ตัวเครื่องเนี่ยมันสวยแล้วก็มีความปลอดภัยไร้พวกขนแมวมาจนถึงมือเราครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ใช้งานตัวเครื่องแบบสวยๆแล้วล่ะครับในพูดถึงเรื่องดีไซน์กันแล้ว เราก็จะเห็นว่าตัว MOVA X4 Pro เนี่ยก็จะใช้โทนสีดำนะครับ แล้วก็สีเงินอาจจะมีสีทองแซมบ้างในบางส่วนทำให้ภาพรวมออกมาเนี่ยดูดีดูพรีเมียมดูสวยงามครับ แต่ว่าความสวยงามอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเอาชนะใจพงในการใช้งานไม่ได้ครับ เราต้องมาดูกันที่ผลงานด้วยว่ามันทำงานได้ดีไหม เราเอามาแล้วเนี่ยเราใช้งานได้คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปหรือเปล่า เพราะว่ากับราคาในหลักหมื่นเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังแหละว่ามันต้องมีความดีความงามหลายๆอย่างครับ โอเค อย่างแรกพอบ้านของเราสะอาดแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็ควรจะสะอาดด้วย ไม่งั้นเวลามาทำความสะอาดมันก็จะสกปรกต่อไปใช่ไหมครับ ระบบ Self Cleaning เนี่ยของตัวเครื่องเองเนี่ยนะครับ ก็ใช้น้ำร้อน 100 องศาครับ แล้วก็เป่าแห้งด้วยอุณหภูมิ 90 องศาเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้นะครับว่าตัวม็อบที่อยู่ในตัวเครื่องเองเนี่ยจะสะอาดทุกครั้งหลังจากที่เราเอากลับเข้าไปในแท่นชาร์จ ซึ่งนวัตกรรมนอกจากจะเป็นแบบว่าน้ำร้อนลมร้อนที่จะช่วยให้มันทำความสะอาดแล้วเนี่ยตัวแท่นชาร์จเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่า มันมาได้ยังไง คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นทุกๆรุ่นเนี่ยเราต้องยกตัวเครื่องนะครับเอาไปวางบนแท่นชาร์จ อาจจะด้วยการป้องกันไม่ให้น้ำหรือว่าเวลาทำความสะอาดเนี่ยมันมีของเหลวนะครับไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เขาออกแบบให้ยกตัวเครื่องไปวางบนฐานไปวางบนแท่นเนาะแต่ว่ากับทางโมว่าเนี่ยเขาคิดใหม่ครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีน้ำหนักที่โอเคเราอาจจะบอกว่ามันไม่ได้หนักแหละแต่ว่า ถ้าเราไม่ต้องยกเนี่ยการเก็บเข้าไปหรือว่าการเอากลับเข้าไปชาร์จมันก็จะง่ายกว่าครับ เราก็แค่ดันตัวเครื่องเนี่ยเข้าฐานไปเลย เราไม่ต้องมายกแล้วครับ ก็ไม่ต้องแบกน้ำหนักเนาะ พอดันเข้าไปที่ตัวฐานแล้วพับตัวก้านตัวนี้ขึ้นมาในตำแหน่งแบบนี้ตัว MOVA X4 Pro อันนี้มันก็จะไปสัมผัสกับหน้า contact ที่เอาไว้ชาร์จไฟของแท่นชาร์จพอดี แค่นี้เราก็ได้เก็บตัวเครื่องเข้าไปชาร์จแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มเพื่อทำความสะอาดตัว ไมม็อบ ด้วยโหมด Self Cleaning ได้เลย แล้ววิธีการทำความสะอาด Self Cleaning เนี่ยง่ายๆครับ กดปุ่มเข้าไปด้านบน 1 ครั้ง แค่นี้ก็สามารถที่จะให้ตัวเครื่องทำความสะอาดได้แล้ว มันยังเป็นระบบทำความสะอาดแบบ Intelligent Self Cleaning ด้วยครับ คือตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ครับในการตรวจจับว่าตัวม็อบเนี่ยสะอาดหรือยัง ถ้ายังไม่สะอาดเนี่ยมันจะทำความสะอาดซ้ำ หรือถ้ามันสกปรกมากมันจะทำความสะอาดให้หนักขึ้นไปครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถที่จะทำความสะอาดไปด้วย แล้วก็ถนอมตัวผ้าม็อบไปในตัวด้วยนะครับ แล้วในส่วนของตัว Self Cleaning Mode เนี่ยจริงๆมันมีหลายโหมดครับ อ่านเอาจากคู่มือได้นะ แต่ว่ามันมีโหมดหนึ่งครับก็คือ drying mode อันนี้ผมชอบมากครับ คือเวลาเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอาตัวเครื่องกลับมาทำความสะอาดใช่ไหมครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะยังทำความสะอาดไม่เสร็จ แต่ว่าอยากจะเป่าตัวม็อบให้มันแห้งสักหน่อย เราสามารถเอากลับมาเข้าแท่นชาร์จ กดปุ่มข้างบน 3 ครั้งครับ เพื่อเข้าสู่ drying mode แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้ตัวม็อบแห้งก็เอากลับมาทำความสะอาดที่ห้องหรือว่าที่บ้านของเราต่อได้ครับสมมุติว่าเราอาจจะทำน้ำหกต้องการทำความสะอาดเพิ่มแล้ว เราก็แค่กดอีก 3 ครั้งนะครับ ในระหว่างที่มันอยู่ใน drying mode มันจะออกจากโหมด drying ตรงนี้ทันทีครับ เราก็จะได้ตัวเครื่องเอากลับมาใช้งานได้ทันทีครับ แล้วจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยผมไม่เห็นเล่าสเปคเลยโอเคเล่าสเปคคร่าวๆแล้วกันครับ ตัวเครื่องตัวนี้แรงดูดเนี่ยมันดูดได้แรงถึง 20,000 PA ครับ ก็คือระดับท็อปและของแบบว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดพวกนี้ แล้วก็ตรงนี้แรงดูด 20,000 PA เนี่ยมันเกิดจากมอเตอร์ที่มีความสามารถสูงสุดๆครับ สามารถที่จะเร่งรอบให้มันหมุนเนี่ยได้ความเร็วถึง 140,000 รอบต่อนาทีเลยนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าทุกๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็ต้องมีระยะการใช้งานในระยะเวลาของตัวแบตเตอรี่แหละ แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาในขนาดที่มันค่อนข้างใหญ่ละ คือถ้าเทียบกับตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดแบบเดียวกันเนี่ยแบตเตอรี่เขาให้มาใหญ่มากๆครับ ตัวเลขเราไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ครับว่ามันกี่มิลลิแอมป์ออะไรเงี้ย แต่เอาเป็นว่าเขาให้มาขนาดใหญ่แล้วก็จำนวนเยอะพอสมควรครับ แต่จุดที่ผมอยากให้สนใจคือมันสามารถใช้ทำความสะอาดบ้านได้นานที่สุด 45 นาทีนะครับ ในโหมด Intelligent นะ เวลาทำความสะอาดเนี่ยเราเลือกโหมด N ได้ คือในโหมด Intelligent เนี่ยตัวเครื่องก็จะเลือกนะครับว่าทำความสะอาดหนักเบายังไงปรับไปตามกับการทำความสะอาดตอนนั้นๆ ถ้าเกิดว่าเจอคราบแค่แบบเบาๆพวกฝุ่นเบาๆ ตัวเครื่องก็จะทำความสะอาดแบบไม่ได้หนักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอคราบที่อาจจะเป็นคราบฝังแน่น หรืออาจจะเเป็นแบบว่าของเหลว ตัวเครื่องก็จะต้องเร่งรอบในการดูด หรืออาจจะต้องแบบว่าใช้การฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนโหมดในการทำความสะอาดเองได้นะครับ อาจจะเป็นดูดอย่างเดียว ดูดและถู หรืออาจจะเป็นแบบว่า hot spray นะครับ ก็เลยพ่นสเปรย์เข้าไปครับพ่นสเปรย์ตรงนี้พอเราเข้าไปในโหมด hot water นะครับ เราจะต้องกดปุ่มที่นิ้วชี้ของเราด้วยนะ เพื่อที่จะทำการพ่นตัวสเปรย์ออกไป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคงลองละ เวลาที่ใช้ใน Intelligent Mode นะครับ มันอาจจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเร่งรอบขึ้นไป โดยเฉพาะเวลาที่เราใช้ Hot Spray เนี่ยแน่นอนครับว่าตัวเครื่องเนี่ยต้องแบ่งแบตเตอรี่ส่วนหนึ่งไปทำความร้อนให้สูงขึ้นไปถึง 80 องศาสำหรับน้ำเนี่ยนะครับ น้ำ 80 องศาเนี่ยใช้พลังงานเยอะพอสมควร ตรงนี้แบตเตอรี่อาจจะลดเร็วนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้แล้วแบตเตอรี่ลดเร็ว ตรงนี้ไม่ต้องตกใจครับ เราก็ไม่ได้ใช้ Hot Spray บ่อยครับ ใช้เฉพาะเวลาเจอคราบที่มันหนักจริงๆ คราบที่มันสกปรกจริงๆนะครับ เราถึงจะใช้ Hot Spray ตัวนี้ แล้วก็ใครที่กังวลกับเส้นผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ตัวเครื่องดูดเส้นผมเข้าไปเนี่ยเขาจะมีซี่แปรงเอาไว้ครับทำให้ตัวเส้นผมเนี่ยมันถูกแยกออกนะครับทำให้ลดอาการที่มันจะไปพันกับตัวแปรงอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้บอกว่ามันสามารถแบบจัดการได้ 100% นะ แต่อย่างน้อยๆ มันมีตรงนี้มาให้ครับ แล้วก็ช่วยให้เกิดการพันของตัวผมเนี่ยน้อยลงเรียกว่าน้อยมากๆครับ แล้วส่วนเรื่องอื่นๆ อาจจะมีความใกล้เคียงกับในรุ่นอื่นๆบ้างครับ ก็คือต้องมีถังน้ำดี ถังน้ำเสียตามปกติครับ ถังน้ำดีจะอยู่บริเวณด้านล่างสุดหรือว่าด้านตัวฐานของตัวเครื่องครับ เราสามารถดึงออกมาจากด้านหลังของตัวเครื่องได้นะครับ ส่วนถังน้ำเสียก็จะอยู่บริเวณก้านเนี่ยแหละครับ เราสามารถถอดออกมาแล้วก็เอาน้ำเสียกับของเสียที่เราดูดเอาไว้เนี่ยอาจจะเป็นแค่เศษฝุ่นเศษผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปเททิ้งได้ด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้ทำความสะอาดได้ปกติเอาออกมาล้างได้ แล้วก็ตัวถังน้ำเสียเนี่ยยังมีตัว HEPA filter เอาไว้กรองฝุ่นไม่ให้ฝุ่นฟุ้งออกมาได้ด้วยครับ แล้ว HEPA filter เขามีอะไหล่มาให้ 1 ชิ้นด้วย ในกล่องก็มีน้ำยามาให้ แล้วก็มีแปรงทำความสะอาดมาให้อีก 1 ชิ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไหล่ที่มีมาให้ในกล่องรวมถึงอุปกรณ์ในกล่องก็จะเห็นมีเท่านี้ครับ แล้วก็ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะโอเคแหละ เห็นว่า 1 ฟีเจอร์ที่หลายๆรุ่นหลายๆเครื่องก็จะบอกมาว่ามันสามารถวางราบลงไปได้ 180 องศา แล้วก็ใช้ทำความสะอาดตอนที่มันวางราบกับพื้น 180 องศาได้ครับ คือแน่นอนครับว่า MOVA X4 Pro ตัวนี้ก็ทำได้ แต่ที่พิเศษขึ้นไปอีกคือ ถ้าเราไปดูด้านหลังของตัวเครื่องจริงๆเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณก้านเนี่ยหรือว่าบริเวณที่อยู่ด้านบนถังน้ำเสีย เราจะเห็นว่ามันมีตัวล้อเล็กๆ 1 อัน แล้วในส่วนของด้ามจับบนสุดเนี่ยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่ามันมีจุกยางหรือว่าตุ่มยางอีก 1 อันนะครับ แล้วทีนี้เวลาที่เราวางตัวเครื่องเอนลงไป 180 องศาขนานกับพื้นเนี่ย เราจะเห็นว่าล้อกับตัวตุ่มยางตรงนี้มันลงไปสัมผัสกับพื้นพอดีครับทำให้เราสามารถวางตัวเครื่องลงไปที่พื้นได้เลย ซึ่งในรุ่นอื่นๆคงยังไม่เห็นว่ามันมีนะครับ ตรงนี้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ไถกับพื้นได้เลยครับ มันมีล้อป้องกันตัวนี้นะครับ ไม่ให้ขูดกับพื้นอยู่แล้วด้วยทำให้เราเนี่ยทำความสะอาดตอน ที่มันวางราบ 180 องศาได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นอีกจุดเล็กๆแหละที่เขาแบบว่าเฮ้ยเพิ่มแค่ล้อมาอีกหนึ่งอันเนี่ยก็ทำให้ ตัวเนี้ยทำความสะอาดในแบบโหมด 180 องศาได้ง่ายกว่าตัวอื่นๆผมก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีอุปกรณ์แบบนี้แล้วกำลังเล็งกำลังหาอยู่ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีการอัปเกรดขึ้นมาในส่วนของ Hot Spray แล้วก็โหมดที่ทำความสะอาด 180 องศาแบบนี้ทำให้มันทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นทำความสะอาดได้ดีขึ้นครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ ตัวแท่นชาร์จที่เราไม่ต้องยกตัวเครื่องขึ้นหรือว่าลงนะครับแค่ดันตัวเนี้ยเข้าไปนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบดันง่ายขนาดนั้นคือมันจะมีล็อกแหละคือเราต้องดันให้ผ่านระดับตรงเนี้ยตัวเครื่องมันก็จะเข้าแล้วก็ออกจากตัวฐานได้ครับแล้วก็ทั้งหมดนี่ครับเป็นการบอกเล่าเรียกว่าเกือบจะทั้งหมดเท่าที่ผมรู้แหละครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะของ MOVA X4 ตัวนี้ครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยด้านล่างผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ